ลองนึกภาพตามกำเงิน 10 ดอลลาร์เดินเข้าไปหาที่พัก แล้วเจอตัวเองอยู่ในห้องที่เหมือนหลุดเวลาไปเลย ฝุ่นหนาเตอะบนขอบหน้าต่าง เหมือนไม่มีใครแตะต้องมานาน แต่พอข้ามไปอีกประเทศ เงินเท่ากันเป๊ะ กลับได้ห้องพักสุดคลาสสิก พร้อมผ้าปูที่นอนลายดอกไม้ในตำนาน นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด
ใช่เลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจมาก เป็นการสำรวจมุมมองจากนักเดินทางต่างชาติ ที่เอาประสบการณ์เข้าพักที่พักราคาประหยัดของไทย กับกัมพูชามาเทียบกัน งบเท่ากัน แต่สิ่งที่ได้กลับเหมือนอยู่คนละโลก และที่สำคัญคือ เราจะมาดูเสียงโต้กลับจากฝั่งกัมพูชา ที่บอกว่านักเดินทางอาจจะเข้าใจอะไรผิดไปเยอะ
เป็นการปะทะกันทางความคิดที่น่าติดตามมาก ก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียด ขอฝากช่องคุยให้ฟังไว้ด้วย ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้ เอาล่ะ มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย สภาพห้องพักมันต่างกันขนาดไหน
เริ่มจากฝั่งไทยก่อนเลยกัน พอจ่ายเงินไปราวๆ300 กว่าบาท สิ่งที่จะเจอคือความคลาสสิก ผ้าปูที่นอนลายดอกไม้สีชมพู สีฟ้า ทีวีจอนูนรุ่นเก่าที่อาจจะเปิดไม่ติด แต่ยังตั้งอยู่ มีกลิ่นอับนิด ๆ พอให้รู้สึกถึงความขลัง โดยรวมแล้วมันยังเป็นที่พักที่ใช้งานได้ ให้ความรู้สึกเหมือนไปนอนบ้านญาติผู้ใหญ่
ภาพชัดมาก นึกออกเลย เป็นความเก่าที่ยังรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย เหมือนทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุมดูแล แล้วก็ตัดภาพไปที่ฝั่งกัมพูชา ความรู้สึกแรกที่ก้าวเข้าไปเป็นแบบไหน
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จากที่เขาเล่ามา ความรู้สึกแรกเหมือนเดินเข้ามาในตึกที่ถูกทิ้งร้าง ฝุ่นเกาะตามเฟอร์นิเจอร์ ขอบหน้าต่างหนาจนเขียนชื่อได้ ผนังมีรอยคราบปริศนา แสงไฟในห้องก็สลัวสลัวๆเหมือนหลอดไฟใกล้จะหมดอายุ มันไม่ใช่ความรู้สึกวินเทจ แต่มันคือความรู้สึกเหมือนสถานที่นี้ถูกลืมไปแล้ว
แค่ฟังก็รู้สึกต่าง ฝั่งหนึ่งคือความเก่าที่ถูกดูแล แต่อีกฝั่งคือความเก่าที่ถูกปล่อยปละละเลย ซึ่งความรู้สึกแบบนี้มันน่าจะส่งผลโดยตรงไปถึงประเด็นถัดไป คือเรื่องความปลอดภัย
ถูกต้องเลยประเด็นนี้เห็นความต่างชัดเจนมาก ในการนอนที่พักราคาถูกในไทย ความกังวลหลักๆ ของคนส่วนใหญ่กลายเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
กลัวผี
ใช่ กลัวผีหรือระแวงว่าใต้เตียงจะมีผ้ายันแปะอยู่หรือเปล่า ซึ่งมันสะท้อนว่าความปลอดภัยทางกายภาพค่อนข้างไว้ใจได้
ประตูห้องพักส่วนใหญ่ก็จะมีกลอน
มีถึง 3 ชั้น ทั้งลูกบิด กลอนรูด โซ่คล้อง แถมตรงเคาน์เตอร์ก็มักจะมีคนเฝ้าอยู่ ถึงบางทีจะนั่งสปงก แต่ก็ยังรู้สึกว่ามีคน
น่าสนใจคือความกลัวมันเป็นเรื่องนามธรรมไปแล้ว แปลว่าพื้นฐานความปลอดภัยมันแข็งแรงพอตัว แล้วฝั่งกัมพูชาเป็นยังไง ต้องกลัวผีด้วยไหม
มีคนเล่าแบบติดตลกว่าที่กัมพูชาไม่มีเวลาให้กลัวผี เพราะต้องเอาเวลาทั้งหมดไปกลัวคนแทน
ขนาดนั้นเลย
ประตูห้องพักบางแห่งบางเหมือนทำจากพลาสติก แค่พิงแรงๆก็อาจจะพัง กลอนประตูก็โยกเยกจนไม่น่าไว้ใจ ถึงขั้นต้องเอาเก้าอี้หรือกระเป๋าเดินทางมาขวางประตูไว้ ส่วนพนักงานที่เฝ้าอยู่ข้างล่าง บางทีก็มีลักษณะน่าเกรงขาม จนแยกไม่ออกว่าเป็นพนักงานหรือแก๊งคุมซอย
การต้องเอาเก้าอี้มาขวางประตูเองนี่มันคนละเรื่องเลย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว แต่มันคือการที่เราต้องลงมือสร้างความปลอดภัยให้ตัวเอง เพราะที่พักไม่ได้ให้สิ่งนั้นมา
นี่เรายังพูดกันแค่เรื่องในห้อง แล้วถ้าออกมาข้างนอก บรรยากาศรอบๆเป็นยังไง
บรรยากาศรอบข้างก็ตอกย้ำความรู้สึกนั้นไปอีก ในไทยต่อให้ที่พักจะอยู่ในซอยลึกและเปลี่ยว พอเดินออกมาไม่กี่ร้อยเมตร ก็จะเจอแสงสว่าง
ร้านสะดวกซื้อ
ร้านอาหารตามสั่ง หรืออย่างน้อยก็มีคนเดินผ่านไปมา มีเสียงมอเตอร์ไซค์ ความวุ่นวายพวกนี้กลับทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ
ใช่ ความวุ่นวายในบางครั้งมันคือสัญลักษณ์ของชีวิตชีวา ของการมีสังคมอยู่รอบตัว มันทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อม แล้วในกัมพูชา ถ้าเลือกที่พักราคาถูกสุดๆ บรรยากาศยามค่ำคืนเป็นแบบไหน มักจะตั้งอยู่ในมุมที่เงียบสงัดจริง ๆ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง หรือไม่ก็อยู่ใกล้ตึกที่กำลังก่อสร้างแล้วทิ้งร้างไป ตอนกลางคืนนี่แทบจะลืมเรื่องการเดินออกมาหาอะไรกินไปได้เลย เพราะไฟถนนก็มีบ้างไม่มีบ้าง บรรยากาศมันวังเวงจนทำให้ต้องเร่งฝีเท้าโดยอัตโนมัติ มันเป็นความเงียบที่น่าหวาดระแวง
โอเค ฟังมาถึงตรงนี้ ภาพที่ออกมาค่อนข้างชัดเจนว่าฝั่งไทยดูดีกว่าในทุกมิติ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะมันมีเสียงโต้กลับที่ทรงพลังจากฝั่งกัมพูชาด้วย ซึ่งนี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดจะพลิกมุมมองของเราไปเลย
ถูกต้อง หลังจากที่เราฟังมุมมองของนักเดินทางแล้ว ทีนี้มาฟังเหตุผลของฝั่งเจ้าบ้านกันบ้าง ประเด็นแรกที่เขาชี้แจง คือเรื่องโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน เขาบอกว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาขับเคลื่อนด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลัก ดังนั้นเงิน 10 ดอลลาร์ในระบบเศรษฐกิจของเขา จึงมีค่าเหมือนเป็นแค่เศษเงิน ไม่ได้มีอำนาจซื้อสูง
ขอขยายความตรงนี้หน่อย หมายความว่ายังไงที่ 10 ดอลลาร์เป็นแค่เศษเงิน
หมายความว่าเมื่อเทียบกับค่าครองชีพและราคาสินค้าต่างๆ ที่อิงกับเงินดอลลาร์ เงิน 10 ดอลลาร์มันทำอะไรได้ไม่มากนัก ยิ่งไปกว่านั้น สินค้าอุปโภคบริโภคและของใช้ในโรงแรมส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ แชมพูผ้าปูที่นอน ล้วนจะนำเข้ามาจากต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่ก็นำเข้าจากไทยทำให้ต้นทุนทุกอย่างมันสูงขึ้นไปอีก การคาดหวังว่าจะได้ห้องพักคุณภาพดีในราคาเท่านี้ จึงเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล
เข้าใจแล้ว คือนักเดินทางกำลังเอามาตรฐานค่าเงินบาทไปตัดสินค่าเงินดอลลาร์ในอีกบริบทหนึ่ง โดยลืมไปว่าต้นทุนเบื้องหลังมันต่างกัน แล้วประเด็นเรื่องการแข่งขันในตลาดที่พักเขามองเรื่องนี้ว่ายังไง
เขามองว่านี่คืออีกปัจจัยสำคัญ ในไทยตลาดการท่องเที่ยวมีการแข่งขันสูงมาก มีโรงแรม เกสต์เฮาส์ โฮสเทลผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ผลที่ตามมาคือการตัดราคากันอย่างดุเดือด โรงแรมที่ดีแต่ไม่ถึงกับหรูหรา ก็ต้องลดราคาลงมาสู้ ทำให้นักเดินทางได้ประโยชน์ไป แต่ในกัมพูชา ตลาดที่พักยังไม่ใหญ่และหนาแน่นเท่า จำนวนตัวเลือกมีน้อยกว่ามาก การหาที่พักราคาถูกที่มีคนคอยให้บริการ มีเตียงให้นอนได้ ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อแล้ว
มันเหมือนกับว่าในไทยเราจ่ายเงิน 10 ดอลลาร์ แต่ได้คุณภาพของห้องราคาอาจจะ 15 ดอลลาร์ เพราะการแข่งขัน แต่ในกัมพูชาเราจ่าย 10 ดอลลาร์ ก็ได้คุณภาพของห้อง 10 ดอลลาร์จริง ๆ ไม่มีส่วนลดจากปัจจัยอื่น ซึ่งมันก็สมเหตุสมผล
ใช่ แล้วมันนำไปสู่ประเด็นโต้กลับที่ 2 ที่ดุเดือดไม่แพ้กัน นั่นคือเรื่องทัศนคติของนักเดินทางเอง
เรื่องนี้ก็น่าสนใจ เขาว่ายังไงบ้าง
ฝั่งกัมพูชาบอกว่า นักเดินทางบางกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่เดินทางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ่อยๆ มักจะเอาความสะดวกสบายที่เคยเจอในไทย ไปเป็นไม้บรรทัดวัดทุกที่ที่ไป พวกเขาลืมไปว่า หัวใจของการเดินทางคือการเรียนรู้ความแตกต่าง การปรับตัว และการเผชิญหน้ากับความไม่สะดวกสบายบ้าง ถ้าไม่สามารถเดินในที่มืดได้ หรือหาของกินนอกร้านสะดวกซื้อไม่เป็น ก็ควรจะเที่ยวอยู่แค่ในไทย เพราะไม่มีที่ไหนในภูมิภาคนี้จะสะดวกสบายและสมบูรณ์แบบเท่าไทยอีกแล้ว
เป็นคำวิจารณ์ที่แรงแต่ก็ตรงไปตรงมา มันเหมือนเขากำลังบอกว่า คุณไม่ใช่นักเดินทางที่มาผจญภัย แต่คุณเป็นนักท่องเที่ยวที่มาบริโภคความสะดวกสบายในราคาถูก ซึ่งมันก็ชวนให้ฉุกคิดเหมือนกันว่า เส้นแบ่งระหว่างสองสิ่งนี้มันอยู่ตรงไหน
ถูกต้องเลย มันเป็นการท้าทายความคิดของนักเดินทางโดยตรงว่าจริง ๆ แล้ว สิ่งที่ตามหาคืออะไร ประสบการณ์ที่แตกต่าง หรือความสบายที่คุ้นเคยในราคาที่ถูกลง แต่ยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ถูกยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของความแตกต่างนี้ คือเรื่องไฟฟ้า
เล่ามาเลย เรื่องนี้น่าจะเห็นภาพชัดเจนที่สุด
มีนักเดินทางคนหนึ่งเล่าประสบการณ์ที่น่าจดจำมาก เขาไปพักในที่พักแห่งหนึ่งในชนบทของกัมพูชา อยู่บนบกนี่แหละ พอถึงเวลา3 ทุ่มตรงปุ๊บ ไฟฟ้าในที่พักก็ดับลงทันที พัดลมที่กำลังหมุนอยู่ก็หยุดทำให้ต้องเผชิญกับความร้อนและยุงจำนวนมหาศาล เขาเปรียบเปรยแบบติดตลกว่าเหมือนตัวเองเป็นซินเดอเรลล่า แต่ของเขาสื่อตอน3 ทุ่ม และสิ่งที่หายไปก็ไม่ใช่รองเท้าแก้ว แต่เป็นไฟฟ้า
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพและเจ็บปวด การที่ไฟฟ้าดับตามเวลานี่มันเหมือนกับความทันสมัยถูกพรากไปตามกำหนดการเลย แล้วทางฝั่งกัมพูชามีคำอธิบายสำหรับเรื่องซินเดอเรลล่าตอน3 ทุ่มนี้ว่าอย่างไร
คำอธิบายของพวกเขาก็เชื่อมโยงกลับไปที่เรื่องต้นทุนอีกครั้ง เขาบอกว่าเมื่อคุณเลือกที่พักที่ราคาถูกที่สุด ก็ต้องยอมรับเงื่อนไขพิเศษที่ตามมา ค่าไฟฟ้าในกัมพูชาไม่ใช่ของฟรี และมีต้นทุนสูงกว่าในไทยมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องใช้เครื่องปั่นไฟ ซึ่งต้องใช้น้ำมันดีเซล ค่าขนส่งน้ำมันไปยังพื้นที่เหล่านั้น แพงมาก จนบางทีเงิน 10 ดอลลาร์ที่จ่ายมา อาจจะไม่คุ้มค่าขนส่งด้วยซ้ำ
หมายความว่าจากมุมมองของเจ้าของที่พัก การที่เขายอมเปิดไฟให้ใช้ตั้งแต่เย็นถึง3 ทุ่ม ไม่ใช่การจำกัดบริการ แต่คือความใจดีทางธุรกิจที่มอบให้ตามต้นทุนที่เขารับไว้ล่ะ
ถูกต้องเลย เขาไม่ได้มองว่าเป็นการตัดบริการ แต่เป็นการมอบบริการให้ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมกับราคา นักท่องเที่ยวเห็นว่าบริการถูกพรากไป แต่เจ้าของเห็นว่าเขาได้มอบบริการในช่วงเวลาสำคัญให้แล้ว แล้วคำถามที่ตามมาคือ แล้วทำไมในไทยถึงทำได้ ทำไมรีสอร์ทบนเกาะห่างไกลในไทยถึงมีไฟใช้ได้ 24 ชั่วโมง
นั่นสิ มันเป็นคำถามที่น่าคิด อะไรคือความแตกต่างเชิงโครงสร้างที่ทำให้ผลลัพธ์มันต่างกันขนาดนี้
คำตอบอยู่ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานระดับประเทศล้วนๆ มีการชี้แจงว่าประเทศไทยมีเงินทุนและเทคโนโลยีที่สูงกว่า สามารถลงทุนลากสายเคเบิลไฟฟ้าใต้น้ำไปยังเกาะต่างๆ ได้ ซึ่งเป็นโครงการที่ใช้เงินมหาศาล แต่กัมพูชาอาจจะยังไม่สามารถทำแบบนั้นได้ในทุกพื้นที่ นอกจากนี้ประเด็นที่สำคัญกว่านั้นคือ ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ในภูมิภาค มีกำลังการผลิตเกินความต้องการใช้ในประเทศ จนสามารถส่งออกไฟฟ้าไปขายให้ประเทศเพื่อนบ้านได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกัมพูชาในหลาย ๆ พื้นที่
เข้าใจแล้ว เท่ากับว่าสิ่งที่ดูเหมือนเป็นแค่ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ในระดับโรงแรม เช่น การมีไฟฟ้าใช้ตลอดคืน มันไม่ใช่เรื่องของความใส่ใจของเจ้าของโรงแรมอย่างเดียว แต่เป็นภาพสะท้อนของนโยบายพลังงาน และระดับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของทั้งประเทศที่แตกต่างกันมานาน
ใช่เลย มันคือการมองทะลุจากปัญหาหน้างานไปเห็นภาพใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่แค่การบ่นของนักเดินทาง หรือการแก้ตัวของเจ้าของที่พัก แต่มันคือการปะทะกันอย่างจัง ระหว่างความคาดหวังของนักเดินทางที่ถูกหล่อหลอมจากมาตรฐานความสะดวกสบายของไทย กับความเป็นจริงทางเศรษฐกิจ และโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อนบ้าน ที่กำลังอยู่ในเส้นทางการพัฒนาที่แตกต่างกันมา
เป็นการสนทนาที่เปิดมุมมองใหม่ ๆ ได้ดีมาก จากเรื่องแค่ห้องพักราคาประหยัด มันพาเราไปสำรวจถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์ โครงสร้างพื้นฐาน ไปจนถึงปรัชญาของการเดินทาง มันทำให้เห็นว่าทุกความแตกต่างมีที่มาที่ไปซ่อนอยู่เสมอ
และมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อว่า ในฐานะนักเดินทาง เราควรจะปรับความคาดหวังของเราให้เข้ากับความเป็นจริงของแต่ละสถานที่ หรือเราควรจะคาดหวังให้ทุกที่มีมาตรฐานเดียวกันหมด
นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก และคงไม่มีคำตอบที่ถูกผิดตายตัว มันอาจจะขึ้นอยู่กับว่า เป้าหมายในการเดินทางของแต่ละคนคืออะไร การผจญภัย หรือการพักผ่อน ซึ่งทั้งสองอย่างก็มีคุณค่าในตัวเอง แต่เรื่องราวในวันนี้ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า การทำความเข้าใจบริบทของสถานที่ที่เราไปเยือนนั้นสำคัญแค่ไหน มันทำให้เรามองเห็นสิ่งที่อยู่ลึกไปกว่าแค่ผ้าปูที่นอนลายดอกไม้ หรือประตูห้องที่โยกเยก
khuihaifang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องของเราต่อไปด้วย